อ่าอ่าอื
นี่อ่า อ่า
ม
เอางี้ไหมล่ะเตก็วันนี้เอ่อพีพี featuring เตตะวัน
อ่า
อ่าอ่า
ไป
ซีทุกคน
เป็นแดนเซอร์ให้น้อง
ไม่แล้วเต้นออกมามันเท่าไหร่พอไต่ไต่ปุ๊บนึกว่าหมอมาจับชีพจร
หมอแมะหมอแมะ
นึกว่าหมอแม่หมอแม่เออแม่
หมอแมะ
อย่าล้อคนอื่นเรื่องนี้
ดูว่าชีพจรเป็นยังไง
หมายถึงอะไรไม่ได้ล้อก็แค่บอกว่ามันมีบางอย่างที่มันคล้ายกันเป็นองค์ประกอบที่คล้ายกันแต่เราไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดี
อืม อืม
เออ
การที่คุณบอกว่าอย่าว่าคนอื่นแสดงว่าคุณน่ะมีทัศนคติว่ามันไม่ดี
มันใช่ไหมฉันรู้สึกเหมือนกัน
ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่ดีแต่คุณน่ะกำลังพูดเหมือนคุณกำลังรู้สึกว่ามัน
เดี๋ยว
ว่ามันใช่
ไม่ดี
ไม่แล้วแล้วตอน
ใช่
เดี๋ยว
นี้คือว่าสองคนทะเลาะกันในในไลฟ์ของเรานะคะที่ฉันรู้สึกเหมือนเป็นหนุ่มกรรชัยในโหนกระแสอยู่
<laughs>
ตอนนี้คือไม่รู้จะห้ามใครต่อใครแล้ว
นะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ณตอนนี้เทรนเทรนทวิตเตอร์ไง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไร
อุ้ยเป็นหนุ่มกรรชัย
อ๋อ
อ่า
อุ้ยอุ้ย
เทรนทวิตเตอร์ของเรานะครับ อันดับสามแล้ว
เย้
อ่า
อันดับอันอันอันดับสามคือของทริปนี้นะ
จ้า
แต่ว่าคือตอนเนี้ยอันดับหนึ่งคือบิวกินเตนะ
ค่ะ
บอกว่าสองคนนี้อะไรสองคนนี้อะไรกัน
<laughs> ฮ่า